สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนนำมาพบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะว่าสิย่างไปทางเฮือนสะพลก่อน ว่าทางสร้างเพิ่นนี้มาบ่มื้ออื่นนี่เนาะ อ่าเพราะว่า มื้อนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนได้พี่น้องเอ้ยสะพลสิเมื่อไวแน่มื้อนี้เหยียดฝนตกนำทางเนาะครึ้มมื้อนี้ ทางลูกสาวก็บ่สบายมื้อนี้อ่าว่าอยากพาไปหาหมอแต่ยัง เบิ่งอาการเพิ่นก่อนว่าเป็นจังใดดีขึ้นบ่หรือว่าจังใด กินยาลงไปแล้วอาการเป็นจังใดเด้บะนี่ อ่ะก่อน สบายดีอ่ะว่าสิไปทางเฮือนสะพลกี่ถามเพิ่นซะก่อน เป็นจังใดอีละตอนนี้ก็เศร้านี่หึ
โดย ไข้แล้ว
ใคร
โดย เซาแหน่แล้ว
เศร้าแน่เศร้าแล้ว
โดย
มื้อเช้านี่กับตอนนี้ตัวใดมันอันนั้นกว่ากัน
อันนี้เซาซะไข้แหน่ ไข้กว่ามื้อเช้านี้
เมื่อกี้นี่เพิ่นจะกินข้าวแล้วเนาะ อ่าอาการอาการดีขึ้นแล้วก็เป็นจังใดคันว่ามันยังบ่น้ำบ่แรงนี่ให้แม่เฒ่ามานอนนำเด้อ
โดย โดย
อืมให้เพิ่นมานอนนำโทรใส่เพิ่น จังใดก็ได้เพราะว่า แม่สิย่างไปทางเพื่อนพอสร้างเฮ็ดทางเฮือนสะฝนก่อน
โดย
บ่ให้อยู่ผู้เดียวเด้คันว่าบ่สบายก็ให้โทรใส่แม่เฒ่าให้น้องมานอนเป็นหมู่
โดย
เมื่อปัดเป็นนักก็บ่มีผู้เห็นเด้อ เบิ่งแยงตัวเองเจ้าก็ได้ เบิ่งกินหือกินยาตามเวลา บ่แม่นว่านอนไข้นอนอยู่ซื่อๆได้เฮาก็กินยามันจังเซา
โดย
อ่าคันอาการดีขึ้นแล้วก็ไข้แน่พี่น้องมื้อเช้านี้อาการน่าเป็นห่วงอยู่ จังซั่นเดี๋ยวแม่สิไปทางเฮือนสะพลก่อนเด้อพักผ่อนซะเจ้า
โดย
อย่าลืมกินยาอีกเด้อ ไปทางเฮือนสะพลก่อนให้น้องพักผ่อน เดี๋ยวเฮาสิไปทางสร้างเพิ่นก่อนนี่ ไปถามเพิ่นก่อน มื้ออื่นเพิ่นสิได้มาบ่ผู้ทางสาวฝนกับคนบอกคนอันนั้นอยู่ อืม ให้น้องเพิ่นไปหาคอขี้ฝุ่นเฮือนแม่ แม่เพ่งมาใส่ ตกอ่ะจังใดกะ ทางเฮือนน้องมวยไปทางใดเด้ปิดประตูตีแมวมานี่ อยู่เฮือนอยู่บ่คือบ่มีคนเนาะ ปิดประตูพักวันยัง อืม เห็นแต่เกิดเป็นยังไงคือสิอยู่ในเฮือนนั่นแหละเนาะ ย่างไปทางเฮือนสักฝนอีกก่อน มาอีกรอบนี้ ก่อนสิกลับบ้านกลับซองเฮาก็ได้ โอ้ฝนตกแล้วทางสวรรค์พู โอ้มาบัดนี้จอดคักวันยัง อืม ไวอีหลี อืมกำลังกอดกอดกอด กินข้าวเที่ยงแล้วบ่
แล้ว
โอ้ฝนที่ตกแล้วได้ ฝนตกให้คนหวานก้าได้ป่ะนี่
ไปแล้ว
ฮะ
ตกระหว่างกลางตกกับคนดำเลย
<laughs> ข่อยเลยสีดำ
จะโอนบ่
ฮะ ก้ากันยังบ่ท้อได้สิหวานอีกสองตาเหรอนะ หาก็ได้ ตัวสี่ตาบอกเพิ่นว่าหวานอีกสองว่าซั่น
วานนั้นนำบ่
หวานน้ำบ่บ่หวานแต่ก้าดำเอา
ดำเบิดเลย
แม่น
อู้
<laughs>
เอาสองร้อยสามร้อยนะ
แม่น ดำเอา บ่ได้เฮ็ดเบิดเด้เฮ็ดแต่หน้าเจ้าของบ่ได้เฮ็ดหน้าป้าพี่นี่ หน้าป้านั่นคนเขามาเฮ็ด สร้างละแห้งจากเมื่อวานก้าเราแตกงอกหมด <laughs> มื้ออื่นนี่คือสิบ่มีไผมาจักคนแล้วมื้ออื่นนี่เนาะ ทางพุ่นมาบ่ทางพุ่นนะ ทางพี่นี่พักเบิดสอง
โอ้น่าฟ้าผ่าพักแล้ว ปกติไปหยอดเขาแล้ว
<laughs> ไปหยอดเข่าคือกัน
ไปวานเขากัน
อืม
เริ่มหยุด หยุดหยุดน้ำเบิด
หยุดนำกันเนาะ มื้อฮื้อแหละมาบ่
ของไทยไว้เลยเด้
อืมมื้ออื่นหยุดมื้อฮื้อมา หยุด วานก้า ดูดเอาบ่ไอ้รถหรือว่าน้ำฝนนี่บ่ โอ้เอาตกให้เราในเด้อแมลงแล้วจังไว้ดูด
อยู่คือเก่า
<laughs> ฮะ
อยู่คือเก่า
เอ้าฝนตกก็สิดูดบ่แล้วมันมีน้ำ อืม
น้ำ
เออ อ้าวลงมาแต่ทางได้ทางไหน
รถก็ห้องน้ำ
ทางพุ่นบ่มีบ่
มันบ่มี
โอ
มัน้คือได้ยุ่งมันก็นำหมดแล้วเนาะ
ที่เขา ที่เขาดุ้งเขาก็เฮ็ดหัวตันเลยเนาะเดี๋ยวไม่เขา
ฮะเขาตันเบิดแล้วบ่บัดนี้ โอ้
ที่ดงเลยเขาก็ตันเลย
หม้อแล้วบ่ทางพุ่น
หมอแล้ว
อืมอืม ทางพุ่นก่อก่อนทางพี่แห่งสิหม้อหลายกว่านี้เนาะ
สามคน
ทางพุ่นประสามบัดนี้
มันสไลด์ห้อง
หืมทางพุ่นสามห้องบ่อ๋อ
ห้องน้ำ
สามต่อสามต่อสอง อันนั้นแล้วเพิ่นจังให้อยู่พุ่นสามนะ <laughs> อื่นก็พักแล้วว่ะ โอ้อิดยังบ่นอนบ่เฮ้ยนี่ฮะ
นอนตื่น
อ๋อตื่นนอนแล้ว
สบายด
เออตื่นนอนแล้วบ่เฮ้ย
ี นอนน้อยเดียวตอนแรง
คือฝนตกที่นี่คือว่าอุอุอุอยู่เนาะ อืมๆ
น้อยเดียว หยับหยับก็จะไปเลย
กำลังว่าสิเมื่อโอ้ยไปไอ้นั่น อีกก่อนนะ ว่าสิเมื่อแต่เว้นได้บ่เมื่อค่ำมัน เห็นฝนตกละทางเบิ่งสภาพ
เดี๋ยวข้าไปดำนาบ่
เฮ้ยสิเมื่อจอบในคันเว้นก็สิแวะลงนาเลยคันมันค่ำก็เมื่อเฮือน ไปดำนะอย่าลืม <laughs> ปีกายนี่ดำได้สองมัด
อย่าลืมนะ
บ่ลืมง่ายดอก
ตกหลายหรอกก้าก้าตกหลายกับเบิดเงินหลาย
นั่นบ่ มัดเท่าได้ทางพี่จ้าง
ยังบ่ฮู้ กูแหละบาทเป็นลบกูแหละ
อ่า
บ่ฮู้
ถ้าเพิ่นญาติคนกันบ่
แล้วบาทบาทเออเป็นโรคกายแน่เดี๋ยวเพิ่นยังเพิ่นจะว่าราคา
อืมมัดเท่าได้ติ
ไป
อืม กี่ปี
เก็บมันละลาลำลังหมู่แน่ ไปทางอื่นเบิดเวียกแน่จังเฮ็ด
อืม ของเขาเจ้าเบิดพู้นแหล้วเนาะ
แต่หลายคนเบิดเหลือแต่ของเฮาอะไรเขาก็เฮ็ดบ่
เด้อ
คือเก่าได้เขาก็ว่าบ่เมื่อยหัว
เมื่อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เมื่อยอยากพักผ่อนหัว
คือส่งต้องการอยู่จ้างคนเกี่ยวเขานะครับเขาก็พักปีใหม่คือกันพักสงกรานต์คือกัน
ห่าน <laughs> เขาเล่นสงกรานต์เมื่อยเขาก็พักผ่อนดิ
พักผ่อนกันก็
พ่อเมื่อแล้วพ่อ อืมพ่อไปแล้วพ่อไปแล้วธันวา
เปลี่ยนได้อะ
ที่เมืองไปทาง ตลาดเก่าแม่ตลาดเก่า ตลาดเย็นตลาดเย็น
ฝนตกทางใดเนาะ เห็นมืดมืดอยู่เจ้าบ่ฮู้ว่าตกทางใด อ้าวเฮ้ยยิ้มนะแม่คันบ่ลืมกันยิ้มดู ยิ้มดูล่ะ
ตักให้
กิ๊กกะ แน่ <laughs> การห้องนี่กับฝนบ่เข้าแหละเรา
เบเกอรี่ เป็นแต่ เป็นกล้วย อันนี้ก้อนนี้ก้อนนี้ แล้วก็
อืมข้างนี้สุดท้ายแล้วทาง
เท กลับบัดนี้
อืม <laughs> เดี๋ยวข้างนั้นสุดข้างนั้นก็แล้วแล้วห้องละเหลือแต่ทางหน้าอันนี้ อืม ทางหน้าเพิ่นสิไว้เฮ็ดสุดท้ายทางนี้ <laughs> เพิ่นแล้วทางนี้เบิดเพิ่นให้ลมเข้าเด้ มันร้อน มีแต่ เพิ่นสิถาเทพร้อมกันเด้เพิ่นก็เทินกอยปูน เพิ่นก็เทินกอยแล้วก็เพิ่นสิถาเทพร้อมกันทั้งนั้นทั้งนี้
เรือก่อนให้เลย
อืม เทแล้วเพิ่นมามื้อหน้าแล้วเพิ่นก็ก่อแล้วเลยบัดนี้ ฝนตก จุกรูตกแล้วทางอื่นโอ้โหทางสวรรค์โห ทางหลักสิบพู้น
นี่เสียงฝนตก
ตกนี่มันตกมาทางหลักสิบ
เด้หยิบหยิบ
หานมาแล้วบ่ อ้ายตกห้ำข่อยอีกแล้วเนาะ อ่าๆฝนตกอ่ะ
ซึมเย็นซึมเย็น
ฮ้อนปานนี้มัน
เบียกยังฝน
อ้าววันนี้
อีกไปสิพี่
ฝนตกทางหลักสิบไปทางหัวเนาะ สอง <laughs> โดยไม่จับคน
ยิกยิกยังงัด มียังงัด
อืมมาแหละ
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้ววันนี้ ข่อยสิไปก่อนเด้อเพราะว่ามันบ่ทันแห้งข่อยก็สิเมื่อคือกันแล้วฝนมาข่อยก็เมื่อแล้ว <laughs> ฝนมาข่อยก็เมื่อแล้วโอ้
แห้งมือวะ คนมาแล้วเมื่อคน
เอา เออ
ก็เลยแหละ
เบิดแล้วบ่ เมื่อเบิ่งรถก่อนผู้ยันไปกันเด้อท่านว่าเด้อไปกัน ไปเอารถเข้าห่มก่อนมันสิเปียก ว้าว อ่ะอ่ะน้องฝนตกแล้วโห โอ้โตอ่ะอ่ะเอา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 วันนี้ อืมอ้าวฝนตกเลยพี่น้องเอ้ย ผมมาแต่สร้างเฮือนสะพน พายุเข้าคือเก่าคือเดิม หน้าฝนไปมาลำบากบาดนี้ อืม แข่งพ้นเด้อ อ่ะยังไง อืม แต่ทางเรือนสะพนเมื่ออื่นนี่สร้างเพิ่นก็หยุดเนาะ เพิ่นก็พักว่าซั่นพักพักไปบ้านก็ อ่ะทางเพิ่นขัวเขาขัวผู้ เฮาก็มาแต่ทางเฮือนสะพนพี่น้องเอ้ยขัวเขาขัวเตรียมไว้ใจยังนี่ นะ
เอาไว้ ใส่รดน้ำเฮา
ซุปหน่อไม้เนาะต่อ ข้าวคั่วเคยบ่ซุปหน่อไม้ใส่ข้าวคั่ว
เคย
อ่านั่นแหละ อย่าแข่งฝนเด้อฝนตกแม่สิเมื่อได้ได้บัดนี้เบิ่งแยงตัวเองเข้มแข็งเด้ออืม ต้องเข้มแข็งคนเฮา มายังมาพริก เอาก็สิขั่วมาพริกใส่กันบัด ขั่วมาพริกใส่กันเลย ขั่วข้าวขั่ว เอาขั่วข้าวขั่วเทื่อหน้าเฮาต้องขั่วหัวชิงไข่แห้งก่อน คือบอกเอาหัวชิงไข่ออกก่อนจะเอามาพริกลงขั่วคนละเทื่อละว่า ดอกฝนลิ้นพี่น้องเอ้ยโอ้มักทั่วมักทาม แม่บุญฟังเบิ่งมื้ออื่นนี่ถ้าคิดได้มาหรือจังใดก็เบิ่งเขาเจ็บไข้กับ คันบ่แรงคันยังบ่ดีขึ้นน่ะ ไปหาหมอ
ดีแล้ว
ดีคันเจ้าบ่กินยาคือข่อยบอกเจ้าบ่ดี เออหมักถั่วฟักนี่อันเป็ดไข่น่ะจะฟ้าวกินเด้อตามหมักถั่วหมักทามแล้วมีเด้อ พิษไข่ได้ กินยาประจำบะแรงสินอนก็กินอีก นี่หมักถั่วโอ้ได้กินย้อนเลยเด้ นะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาก็สิกลับบ้านกลับซองก่อนมื้อนี้ บ่อยากกลับค่ำหลายยันฝนตกอืม พริกหาหน่วยบ่ขัวก็ได้ดอกไม้เสียบแล้วก็ล่นไฟเอาก็เรียบร้อยแล้ว
ตำตำปนกันเลย
หืม
ตำปนกัน
ตำปนกันเลย เอา
ต่างหาก
แม่บุญสิกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งแยงตัวเอง มันเย็นก่อนจังตำมันบ่เย็นตำแล้วมันเหนียว อืม ไอ้ข้าวคั่วมันเย็นจักหน่อยพุ่นจังตำเฮาไปตำเดี๋ยวนี้มันก็ติดกัน มันเย็นจักหน่อย มันเย็นเย็นก่อน มาพริกบ่ทันใหม่ซับ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพุ่นฟ้าฝนตกทั่วที่ทั่วแดนบัดไปตกทางหน้าข่อยนี่เด้อ นะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาสิเมื่อแต่เว้นมื้อนี้เด้อเบิ่งแยงตัวเองได้ จังไดก็โทรหา อันเจ้านั่นก็ย่างไปหาสะพลนี่เราอยู่ใกล้เด้อ เด้อซั่นแม่สิเมื่อแล้วบัดนี้เด้อ อ่าผักกะมันดีมันเศร้าไข่เศร้าหยังเลยจังหาปลูกหา อันนั้นเอาผักสลัดเพิ่นนี่เด้ อืมไปแล้วสบายดีป่ะลุงก่อน สบายดีพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้แวะมาแต่ทางเฮือนสะพลนำทางสร้างก็หยุดมื้ออื่นว่าซั่น อืมเครือหมากบวบตัวนี้มาเกี่ยวกกมาเครือเลย ทางสร้างก็หยุดว่าซั่นบ่ได้มา อ่ะจังไดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาพาจากไปก่อนพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสำบายดี